หลานอี สวัสดีค่ะ เจอกับพวกเราอีกแล้วหลานอี วันนี้พวกเรามาอยู่ที่ วัด เอ่อ ฮะ
วัดเชียงใหม่
วัดเชียงใหม่นะคะ
มาทำอะไรคะ
มาทอดกฐินค่ะ
อ่ะทำอะไรบ้างวันนี้
อันนี้ก็จะมาแจก
มีหมูป่า
ใช่ค่ะมีหมูป่า
อ่ะทำอะไรบ้าง
แล้ววันนี้เราก็จะมาแจกรวมมิตรนะคะ แล้วก็มา นี่เลยค่ะ แล้วก็เราก็พาน้องแขกรับเชิญของเรามาด้วย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมูเด้งค่ะ แล้วนี่ก็คือรวมมิตรที่พวกเราจะ แจกนะคะ นี่น่ากินไหมคะ
พาน้องหมูเด้งไปดู
ไปดูหมูป่ากันค่ะอามาหมูป่าอยู่ไหนอะ
ไม่ตายแล้วมึงต้องได้ดูอยู่แต่ เดี๋ยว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 
ไปดูที่พูดทาง ปันน้ำใจขอ ครับ เหรอ ไหนลองดูหน่อย
ทุกคนค่ะในนี้มันมี
ไปหมูเปล่า เดี๋ยวนี้ว่า <coughs> ก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะที่เขามาแจกที่วัด นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ จริงๆ นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้ ไปดูกันต่อค่ะค่ะ
ไปดูหมูป่ากัน
อาม่าบอกว่าไม่รู้หมูป่าตายหรือยัง
หมูป่า
อยู่ที่ อยู่ที่อะไรอ่ะ
วัดเชียงใหม่
ใช่ ไม่ถึงว่าหมูป่า
ฮะ
หมูป่าอะไรที่หลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้
หมูโปดหมูป่าหมูป่าหมูป่าจะมีหรือไม่มีไม่รู้ยังไม่รู้เลย
ไปดูกัน
กันต่อนะคะ
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปตามล่าหมูป่ากัน
หาหมูป่าเพราะเราจะพาหมูเด้งไปดูหมูป่าเราเป็นในนี่นะคะ เป็นหมูค่ะเราเลยตั้งชื่อว่าน้องหมูเด้ง
หมูเด้ง
แต่ว่าเราเวียนนะ
ไม่หรอกเราก็แค่ต้องไปดูหมูปลา
เจอใครหน่อยเจอใครหน่อย
ไหน
หน่อยหน่อยเจอป้าปิ๊กไหม
เจ๊
ไหนอ่ะ
นนนนนนน
ไหน ไม่เห็นอ่ะ
มาแล้วค่ะ
มาตามล่าหาหมูป่ากัน เด้
ทุกคนมันมีไอ้นี่ด้วยค่ะจ้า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 
นี่มีอะไรไปดูซิ
มันมีอะไร ทุกคนดูสิมันมีแอ่งน้ำด้วย นี่ค่ะนี่คือแอ่งน้ำ
คนลงไปว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ใช่ไหม
แต่แค่ต้องเอาทีละน้ำมา โอเคเราจะมาน้ำ
ผมก็ จะปิดเที่ยง ไหว้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเปิดเสียงภายใน เพื่อรอทำพิธีกรรมนะครับ
เฮ้ย นั่นไอติมที่โรงเรียนจี้นี่หว่า ไอรถคันสีเขียวอ่ะ ขนาดไอติมที่โรงเรียนรู้ยังมาเลยอ่ะ นั่นอ่ะรถคันสีเขียว
ไปดูแต่ละร้านดีกว่าเขาทำอะไรกัน
ไปดูแต่ละร้านกันค่ะ ดูร้านไหนก่อน ดูร้านไหนก่อนดีคะ ค่ะค่ะค่ะ รอมาหมาด้วยแต่
ค่ะ หมูป่าหายไปไหน
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะร้านร้านที่สองจะเป็นน้ำ
ล้างน้ำนั่นเอง เป็นน้ำเย็นนะคะทุกคน
เอาไหม
ฮะ
อืม
เอาเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่
เอาไหมแต่
เอาดิ ฉันเอาสีนี้
เจ้าบลูเบอร์รี่
โอ้คืออะไรบ้างคะ
มันเป็นน้ำบลูเบอร์รี่ อันนี้เอา นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะยัง ไปต่อไปกันต่อ
มาเร็วแต่แต่
ไปกันต่อ
ไปกันตา
ตอนนี้เรายังไม่เจอหมูป่าเลยอ่ะ
ร้านต่อไปนะคะ บะหมี่ค่ะ
ต้นเป็น
ใครคะ
บะหมี่เอ่อไม่รู้ค่ะ
อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า
เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะทุกคนเราจะไม่กินนะคะ
เอ๊ะตรงนี้ไง
ไหน
นี่ไงเอ้ยตรงนี้น่าทาน
มีตรงนี้ด้วย
นี่ไงเราเจอแล้ว
มามามีตรงนี้ด้วย อะไรอ่ะ
นี่ไงขนมไทย
นี่อะไรอะคะ
อร่อยนะหมาม่าหมาม่าแวะเป็นประจำลูกอ่ะ สวัสดีค่ะ ย่าน้องบิว สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว อ่ะถือไปให้อาม่า
นี่มามายังไม่ได้ดูอันนี้
มามานี้ก่อนก็ได้ นาบิวยังไม่นอนไม่ตื่นดิ อ่ะถือไปถือไปให้อาม่า
แต่ถือเร็วแต่ถือเร็วเดี๋ยวจะถือหมูเด้งเอง
ฮะ แต่มันร้อนนะ
ถือไปเถอะ
ไปเร็วไป มาเร็ว
<laughs>
อ่ามาถือไปให้ไป
มาเดี๋ยวลูกถ่าย
แม่มาอ่าลูกเดินไปเองเลยอ่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็มีร้านไอติมที่โรงเรียนฉัน แล้วก็มีร้านไอติมที่โรงเรียนหนูเองค่ะ
อ่ะไปดิ ไปกันต่อ
นี่ก็คือร้านไอติมที่โรงเรียนหนูเอง
อ่ะไปต่อ
อุ้ยหิวนะ ใครที่หิวน้ำแล้วก็
ไปเลย
อะไรค่ะชาวบ้านซิ่งนะคะ
เอาไปกันต่อเร็ว
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
เฮ้ยของฉันหันทางซ้ายอ่ะเขาเดินหันทางขวา
ไปต่อไปเปิดที่โน่นเลยไป
ฮะ
อ่ามาถึงที่ซุ้มเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อ่ะ bye bye ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไปรำนะ
บ๊ายบาย
ไปเจอกัน
เดี๋ยวเราไปรำใช่ไหม
ใช่
เราไปทำอะไรคะ
ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีทุกคน สวัสดี วันนี้เราอยู่ในโบสถ์กันนะเฮ้ จะเลิกเลยนะคะ ทุกคนค่ะ หนูรู้สึกว่าในนี้มันจะหลับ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  จะมาลูก หลอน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  ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็กำลังจะไหว้พระแล้วค่ะ พี่มันตาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
Hit my head on the concrete back in high school. Knocked out cold, but I still remember it so well. Mm. Had my first dance and my first heartbreak. Made some friends that I still have, and I could tell.